Morning ค่ะทุกคนทันไหม <laughs> ก็อย่าลืมหาอะไรทานกันนะคะ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวัน มีพลังบวกเยอะๆ พี่ฟ้าก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนไม่ว่าจะเรียนไม่ว่าจะทำงานนะคะและที่สำคัญคือ อย่าลืมคิดถึงกันนะ แล้ววันนี้มีสเปซตอนสองทุ่มนะคะ รอติดตามด้วยนะ รู้ตัวไหมว่าน่ารักที่สุดในโลกเลยนะคะ ทุกคนในด้อมแล้วก็นอกด้อมขอบคุณข้อความที่ฮิวส่งกำลังใจให้พี่ฟ้ามาเยอะมากๆอ่านแล้วรู้สึกดีที่สุดเลยค่ะ วันนี้อาจจะไม่ค่อยได้เข้ามาตอบในด้อมเพราะว่าพี่ฟ้ามีไปทำธุระเรื่องโทรศัพท์ข้างนอก แต่ไม่ลืมจะขอดูภาพประกอบกันเหรอ ดูได้ไงแล้ว
หน้าตาก็ตีตีใครไม่เหมือนใครหรอกก็แฟนฉัน <laughs> แฟนฉันรูปหล่อ
อุ้ยพบวัยรุ่นเมกาค่ะ ไปไหนอะคุณพี่
เอาโทรศัพท์ไปทำเพราะว่าเรามีห้าด้อมใช่ไหมมันก็ค้างมันก็ขีดได้มานานแล้ว
อืม
ด้อมหกเจอแน่
อุ๊ยดมหกเลยไงโอ้ มาแล้ววัยรุ่นเม
ไฟลุกโชนในหัวใจ อุ้ย
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่าเออ
เขาชอบผู้ชาย bad bad สไตล์
หากเธอหัวใจ
backpack Bad ปะ
แบ
Bad ที่แปลว่า
เตียง
เอ้ย มึงดูใครอ่ะ มึงจะดูวน มึงคลิปเนี้ยเขามีแค่สิบห้าวิค่ะ กูฟังเพลงเนี้ยมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะ วนวนกี่รอบเอ่ย คลิปมันยาวขนาดนั้นเลยเหรอ